มาครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนะครับ ช่างไก่นะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องบาร์หน่อยนะครับเพื่อน เพื่อนๆ เอฟ ซี คุณพี่คุณลุงนะคุณน้าเราโทรมาคุย มาคุยเรื่องบาร์นะครับเพื่อนเราอยากได้บาร์แบบ คุณภาพคุณภาพหน่อยนะครับ นะเพราะว่าพี่เราได้ทำการสั่งบาร์เป็นบาร์อย่างเงี้ยมาครับมาใช้นะ อ่ามาใช้แล้วปรากฏว่าใส่โซ่เส้นเล็กอ่ะมันตัดไม่ค่อยลงนะเพื่อนๆนะเส้นประมาณนี้ ตัวนี้ครับ นะเวลาใช้งานไปอ่ะโซ่ใหม่ๆมันก็ลงดีครับแต่เวลาใช้งานไป จริงๆจังๆแล้วมันลงไม่ดีนะเพื่อนๆนะ อ่าผมก็เลยได้ทำการนำเสนอเป็นอันนี้เป็นบาร์แท้ญี่ปุ่นนะครับเนี่ย อ่าที่ผมซื้อตัวเครื่องมานะครับแล้วก็ได้เป็นบาร์สิบสองนิ้วเหมือนกันนะ พี่เราแจ้งว่าเราใช้สิบสองนิ้วนะ ก็เลยจะแบ่งปันให้พี่เราไปใช้นะทีนี้ผมจะมาบอกครับตัวนี้ร่องบาร์เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับความหนาก็จะเป็น ความหนากี่มิลนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ ยังไงอะผมก็ถนัดซ้ายนะ ความหนาก็ประมาณนี้เพื่อนๆสี่มิล อ่า ความหนาสี่มิลนะตัวนี้จะเหมาะกับการใช้งานสำหรับโซ่เล็กนะ ความแข็งก็น่าจะมีความแข็งความคงทนในระดับหนึ่งนะ อ่า ตัวนี้ตัวนี้ก็ น่าจะหนากว่านะครับตัวนี้มันประมาณ ตัวนี้ห้ามิลอ่าโอเคบาร์ตัวนี้มีความหนาที่สี่มิลร่อง หนึ่งจุดสาม มิลอันนี้น่าจะร่อง หนึ่งจุดห้า มิล นะครับความหนาอยู่ที่ห้ามิล อ่าตัวนี้พี่เราใช้อยู่นะมันไม่ทนนะบาร์หัวจักรพวกเนี้ย จักรมันชอบแตกนะมันจะมีรูไว้อัดจระบีนะไม่งั้นต้องเอาจระบีป้ายหัวนะครับแล้วก็พยายามอย่าเอาปลายจี้นะบาร์พวกนี้มันจะแตกง่ายนะครับ นะ พี่เราเลยมาถามว่าจะใช้ของแท้หรือจะใช้ตัวไหนดีก็เลยแนะนำครับให้ให้ใช้แบบนี้นะเดี๋ยวในช่างหาหาให้นะ อ่าผมมีอีกยี่ห้อหนึ่งแต่ผมยังไม่ได้ลงนะก็เลยจะแบ่งปันตัวนี้ไปให้พี่เราใช้ก่อน ก็สำคัญนะครับเวลาเราเลือกใช้บาร์นะถ้าใช้บาร์ลักษณะนี้ให้แนะนำใส่โซ่ สามทับแปด ซี ตัวจะเส้นใหญ่นะ ถ้าเป็นบาร์ประมาณสี่มิลเนี่ย อ่าใช้เหมาะสำหรับโซ่เส้นเล็กนะ อ่าและร่องมัน หนึ่งจุดสาม ไม่ไม่สามารถใช้ใช้กับร่วมกับโซ่บาร์ร่อง หนึ่งจุดห้า ได้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยไว้สำหรับตัดกิ่งไม้ตัดอะไรจะใช้ดีนะแบบนี้นะ โอเคนะเพื่อนๆตัวนี้มันเหล็กน่าจะคนละตัวกันนะแข็งกว่านะ อ่าเนี่ย เนี่ยครับ สวยนะครับเนี่ยไม่เป็นสนิมด้วย เนี่ยประมาณนี้ อันนี้เป็นบาร์มือสองมากับเครื่องนะ มือสองมากับเครื่อง ของเครื่องโคมัสึ เดี๋ยวแบ่งปันไปให้พี่เราใช้ดู เดี๋ยวลองถามพี่เราดูว่า ใช้ดีหรือเปล่าแข็งหรือเปล่านะ โอเคเพื่อนๆก็มาพูดคุยเท่านี้ครับ เลือกโซ่กับบาร์ให้เหมาะกันนะ อ่า ถ้าเพื่อนๆใช้โซ่เส้นเล็กเนี่ย เพื่อนๆก็เลือกใช้บาร์สองชนิดเนี่ยครับเนี่ย ความหนาประมาณสี่มิลนะเนี่ยเป็นบาร์อย่างนี้ถ้าอย่างนี้แตกไวก็ซื้อเป็นของแท้นะครับเป็นของสตินหรือของโอเลกอน หรือว่าอีกมีอีกยี่ห้อหนึ่งนะ อันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนนะผมยังไม่ได้เอาเข้ามานะ อ่าเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะว่ายี่ห้อนั้นใช้ดีเหมือนกันนะราคาก็ ก็แรงนิดนึง อ่า นะ เพราะที่ร้านมีแต่บาร์ มีแต่บาร์สิบสองแบบนี้ขายครับเนี่ย <laughs> นะ ก็เลยมาพูดคุยนะสำหรับใครอยากได้บาร์ดีๆทนๆนะโทรมาปรึกษาครับเดี๋ยวในช่างหาให้นะ อ่า ไอ้พวกอย่างนี้ทั่วไปให้แนะนำให้ใช้โซ่เส้นใหญ่อย่างเดียวนะครับโอเคนะครับมาแนะนำประมาณนี้นะ คือความหนาของบาร์ประมาณห้ามิลขึ้นไปในห้ามิลนะ เพื่อนๆใช้โซ่สามต่อแปด ซี นะอย่าใช้โซ่เล็กนะแต่เพื่อนๆใช้โซ่เล็กใช้บาร์ประมาณความหนาสี่มิลนะตัวนี้ก็ เดี๋ยววัดตัวนี้ให้ดู ตัวนี้ก็สี่มิลนิดๆอันนี้สี่มิลเลย นะถ้าเพื่อนๆใช้บาร์มันก็จะบานลักษณะนี้นะถ้าเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันจะบานออกอย่างเงี้ย นะถ้าน้ำมันดำไม่ค่อยออกมันก็จะบานนะเพื่อนๆก็เอาตะเอาตะไบหรือเอาหินลับมีดครับถูถูพวกนี้ให้มันเรียบนะ อ่า เพื่อให้มันใช้งานได้ยาวๆนะมันจะได้หมดเสมอกันนะเพื่อนๆนะโอเคนะ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวก็ขอจบ การพูดคุยเท่านี้ครับสวัสดีครับ